ช่วงหุ้นเด่น DW แรง สนับสนุนโดย Macquarie DW28
อัปเดตกลยุทธ์ในการเทรดตัวของ SET50 นะคะกับคุณเดชธนาฟางสะอาดจากบริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ผมครับ
ค่ะสำหรับกลยุทธ์ SET50 ในช่วงจังหวะนี้ฝั่ง short หรือฝั่ง long น่าจะได้เปรียบกว่ากันคะในการ rebound ของเซ็ตรอบนี้
ต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนเราแยกเป็นทีละส่วนเนาะภาพรวมแนวโน้มใหญ่นะครับฝั่ง short ได้เปรียบนะครับเพราะว่าจริงๆเราทำ new low เมื่อประมาณวันที่ 24 แล้วก็มีการ rebound ขึ้นมาเมื่อวานแล้วก็วันนี้ก็ย่อลงมาอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นคือถ้านับโดยสัดส่วนทั้งหมดจริงๆเราอยู่โซนล่างเพราะฉะนั้นแนวโน้มใหญ่เป็นลงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคือถ้ายึดตามแนวโน้มใหญ่เนี่ยต้องเป็นลักษณะของการเด้ง short เด้ง short นะครับแล้วก็เมื่อวานเขานั่งชัดเจนนะครับราคาแท่งเนี่ยขึ้นไป test ในส่วนของตรงบริเวณประมาณแถว870 875นะครับแต่ว่าไม่ผ่านแล้วก็โดนกดลงมาอย่างเงี้ยคุณสามารถที่จะเป็นลักษณะของการ ซื้อ call เก็งกำไรหรือถือไม่ใช่ซื้อ call โทษทีครับซื้อ put นะครับหรือถือ put ข้ามวันมาแล้วเก็งกำไรต่อเนื่องได้เพราะฉะนั้นคือท่านที่เทรดในส่วนของ DW นะครับพยายามมองฝั่งซื้อ put เอาไว้นะครับเพราะว่าตอนนี้เราเป็นลักษณะของการที่มองว่าเขาจะเป็นลักษณะของการลงต่อเนื่องกดดันนะครับอันนี้คือการเก็งกำไรตรงนี้ระวังนิดนึงเนาะเพราะว่ามันเป็น new low บางทีมันจะมีการสวนที่ค่อนข้างรุนแรงต้องพร้อมที่จะจับทิศทางและเก็งกำไรด้วยความระมัดระวังนะครับคราวนี้ผมจะไกด์ให้ทุกๆ2จุด5จุด10จุดของดัชนี S50 หรือ SET50 นะครับจะเป็นจุดที่เป็นแนวรับแนวต้านที่สำคัญเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับจุดสังเกตแรกเลยนะครับ870นะครับจะเป็นจุดสังเกตสำคัญถ้าสมมติเขาจะเปลี่ยนแนวโน้มเป็นมองขึ้นมากกว่าลงเนี่ย870เนี่ยก็ควรที่จะต้องไปยืนแล้วฝ่าขึ้นไปให้ได้นะครับกับการในทางลงนะครับตอนนี้เนี่ยเปิดมานะครับเราอาจจะยึดตรงบริเวณประมาณ860เป็นแนว stop ของฝั่งซื้อ put หรือฝั่ง short นะครับแล้วก็ถ้าสมมติเขาหลุดตรง857หรือ855ได้เนี่ยก็เป็นลักษณะของลูก continue ลงต่อเนื่องครับแผนประมาณนี้ครับ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นจุด stop ของฝั่ง short ก็จะอยู่ที่860นะคะ
ใช่ครับ860กับ870แล้วใช้2เลขนี้เป็นในจุดที่มีนัยสำคัญครับผม
ค่ะเบื้องต้นก็เก็งกำไรในฝั่งขาลงอาจจะเป็นเด้ง short ก็ได้นะคะ
มองลง ใช่หาจังหวะเล่นเป็นฝั่งมองลงไปก่อนจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่มีรายละเอียดในทางของฝั่งซื้อที่ชัดเจนกว่านี้ตอนนี้ยังไม่มีครับเพราะนั้นคือ
ค่ะ
เล่นฝั่งหาจังหวะในการซื้อฝั่ง put เป็นหลักครับผม
ค่ะกราบขอบพระคุณกลยุทธ์ในเช้าวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะยังคงมองลงอยู่นะคะเพราะภาพใหญ่ยังคงเป็นขาลงนะคะก็กลยุทธ์นะคะเป็นฝั่งของการเด้ง short นะคะโดยใช้860 870เป็นจุด stop ของฝั่งขา short นะคะคนที่เทรดตัว DW ต้องมอนิเตอร์แล้วก็สามารถกลับทางตลอดเวลานะคะถ้าสมมุติว่า ยังคงลงต่อก็ยังคง Let Profit Run ในฝั่งของการ short หรือว่าการ put ได้ก็สามารถเทรดเด้ง short DW ของบริษัทหลักทรัพย์ Macquarie หมายเลข28ได้นะคะมีหลากหลายซีรีส์ให้ท่านเลือกค่ะยกตัวอย่างเช่นนะคะ SET 50 28P 2312A ค่า Gearing 15.7 Sensitivity 1.10 นะคะ ก็สามารถที่จะเทรด DW นะคะกับ SET50 ได้ทั้ง 2 ฝั่งทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลงนะคะ นอกเหนือจากนี้ท่านสามารถเทรด DW จากบริษัทหลักทรัพย์แมคควอรี่ได้หลากหลายตลาดค่ะ ไม่ว่าจะเป็น SET50 ตลาดหุ้นไทยนะคะ ตลาดหุ้นฮ่องกง ห่างเสงห่างเสงเทค และหุ้นรายตัว รวมไปถึงตลาดหุ้นในฝั่งของสหรัฐนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดัชนีในฝั่งของดาวโจนส์ NASDAQ แล้วก็ S&P 500 Index ค่ะ สามารถที่จะติดตามกิจกรรมดีๆ บทวิเคราะห์ต่างๆนะคะ ได้ที่ Line @thaidw ค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถเข้าไปเลือกซีรีส์ดูตาราง clearing ได้คือติดตามเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของบริษัทหลักทรัพย์ Macquarie ค่ะ
สนับสนุนโดย m c q u a r i DW28 ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaidw.com